สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถนะครับ เป็นเชฟโรเลต CRUZE นะครับ 1.8 นะครับ เป็น LT นะครับ รุ่น LT ปี 2012 นะครับ ขับรถเข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรุ่น LUFI XF นะครับ หน้าจอ Kevlar นะครับ ต่อตัวนี้นะครับสำหรับรถเชฟโรเลต CRUZE นะครับ สามารถดูค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ Oil Temp และ Auto Temp นะครับ ของน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ คันนี้จะเป็น LT นะครับ ของคุณลูกค้านะครับ ขับมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเราเลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นรุ่น LT นะครับ ลูกค้าก็เลือกเกิดเป็นนะครับ LUFI ครับตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวปลั๊กเสียบนะครับ ก็แค่เสียบเข้าไปที่พอร์ต OBD ของรถตรงนี้นะครับ แล้วเก็บสายนะครับ ขึ้นด้านบนหาตัวเกจได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวเกจดูค่าอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ CRUZE LT นะครับ คันนี้นะครับ 1.8 นะ ผมจะสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เมื่อสตาร์ทเครื่องครับ ตัวเกจก็จะติดขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับ LT นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวเกจนะครับ ก็จะสามารถนะครับ ดูค่านะครับต่างๆของรถได้นะครับ จะสังเกตนะครับ ตัวบนสุดก็คือโวลต์นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 13.8 นะครับ Water Temp นะครับ อยู่ที่ 95 องศา คืออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ Oil Temp นะครับ ก็คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 90 นะครับ ส่วนตัวขวามือสุดล่างสุดนั่นคือ AT Oil Temp ก็คืออุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ของรถเชฟโรเลต CRUZE นะครับ ตอนนี้ดูได้แล้วนะครับ ค่าอยู่ที่ 63 องศานะครับ เป็นค่าที่ตรงนะครับ ผมลองทดสอบแล้วนะครับ ตรงกับแอป Torque Pro นะครับ ตรงกันเป๊ะนะครับ ทั้ง Oil Temp อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง AT Oil Temp อุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ 63 เนี่ย ตรงกับ ของ Torque Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้กับวิดีโอให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่ 100 องศานะครับ ตัวเกจนะครับ ก็สามารถดูค่าได้แล้วนะครับสำหรับ รถเชฟโรเลต CRUZE นะครับสำหรับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ เป็นปลั๊กแบบเสียบตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆนะครับ ตัวเกจนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับโดยการกดปุ่มด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ถึง 5 หน้านะครับ จะสังเกตเราจะตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ Water Temp หม้อน้ำนะครับ Speed ความเร็ว AT Oil Temp อุณหภูมิ น้ำมันเกียร์นะครับ Oil Temp ตัวนี้คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 92 น้ำมันเกียร์อยู่ที่ 63 นะครับ นี่เป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับดูหน้าต่อไปนะครับ จะเป็นหน้ารวมแบบนี้นะครับ ก็สามารถกำหนดวางค่าได้หมดนะครับ เราอยากดูค่าอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ผมวางให้กับลูกค้าก็จะเป็นบรรทัดแรกนะครับ เป็นความเร็ว speed นะครับ วัดรอบเครื่องยนต์นะครับก็เป็นแรงดัน vacuum นะครับ อันนี้ก็คือ water temp อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับโวลต์แบตเตอรี่นะครับ air flow อัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงกับอากาศนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ AT oil temp ของรถ Chevrolet Cruze นะครับ Oil Temp ตัวนี้คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยกิโลเมตรต่อลิตรก็มีบอกด้วยนะครับ ตัวเกจก็จะ smooth แบบนี้นะครับสังเกตวัดลงวัดรอบนะครับ smooth ไม่ delay นะครับ ค่าขึ้นจริงนะครับ อ่านจากกล่องไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หน้านี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ นะครับ ได้เลยนะครับ สวยๆนะครับหล่อๆในเชฟโรเลต CRUZE ดูค่าอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ตั้งตรงตั้งเตือนได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถนั่นได้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมจะลองตั้งค่าหม้อน้ำดูนะครับ ว่ามันจะเตือนตอนนี้หม้อน้ำอยู่ 87 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเตือนดูนะครับ เราเลื่อนไปที่ warning setup นะครับ แล้วก็เลื่อนหาตัว ตั้งเตือน water temp นะครับสังเกตอยู่ 110 นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ต่ำกว่านะครับ จะดูว่ามันเตือนยังไงนะครับ ผมจะตั้งสัก 83 องศานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เนี่ยตัวเกจก็จะเตือนแบบนี้เลยนะครับ พร้อมเสียงนะครับ เพราะตอนนี้หม้อน้ำมันอยู่ 88 องศานะครับ แต่ตัวเราตั้งเตือนไว้ที่ 83 มันก็จะเตือนแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือที่ตั้งไว้สีขาวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมเสียงแบบนี้เพื่อเตือนให้เราทราบว่าอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ก็คือถึงค่าที่เตือนแล้วให้จอดรถตรวจสอบนะครับ สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับทั้งความเร็วนะครับ ตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อนะครับ OBD รุ่น LUFI นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปติดตั้งใช้งานเพื่อดูค่าต่างๆของรถเชฟโรเลต CRUZE หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่หมายเลข 089 969 5708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ นะครับ ก็มาติดตั้งได้เลย ติดตั้งไม่นานนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ 15 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ OBD รุ่น LUFI ตัวนี้นะครับ รับประกันยาวๆไปเลยนะครับ 1 ปีเต็มนะครับ ท่านใดสนใจอยากดูอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ ของเชฟโรเลต CRUZE นะครับ เข้ามาหาเราได้นะครับ เราติดตั้งและ อธิบายการใช้งานให้ทราบได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ